ดวงชะตาครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูย้ายราศี เจ็ด ปีมีครั้งเดียว โดยหมอช้างทศพรศรีตุลาได้เผยคำทำนายดวงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูย้ายราศี เจ็ด ปีมีครั้งเดียว ครบทั้ง สิบสอง ราศี โดยในช่วงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาว ซึ่งส่งผลต่อดวงชะตาในแต่ละราศี นั่นก็คือ ดาวมฤตยูย้ายเข้าราศีโดยในการย้ายครั้งนี้จะอยู่ยาวเป็นเวลาถึง เจ็ด ปี และเราจะมีวิธีการเตรียมรับมือกับดาวมฤตยู ดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไร รวมไปถึงการเสริมดวงให้เฮงให้ปัง ดังนี้ค่ะ โดยคำพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีพฤษภ ดาวมฤตยูกำลังย้ายเข้าดวงของคุณ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีก เจ็ด ปี ซึ่งดาวมฤตยูดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ดีได้ด้วย เฉพาะช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มที่ดี ช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามา แต่เป็นความวุ่นวายที่เรียกได้ว่าควบคุมได้ ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหามากมายนัก แถมดวงดาวประจำราศีพฤษภนั้น ก็มีการโคจรที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดังนั้นสิ่งที่คิดและสิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับราศีพฤษภจะส่งผลดีในอนาคตแน่นอนคุณจะมีชีวิตและมีวิวัฒนาการของชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น บวกกับดวงดาวครึ่งปีหลังเป็นขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และความรัก ราศีพิจิกเป็นอีกราศีที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากดาวมฤตยู ดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน และเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ เพียงแต่ว่าช่วงตอนที่เปลี่ยนใหม่ๆ จะมีความวุ่นวายบ้างเล็กน้อยดวงดาวครึ่งปีหลัง หลักๆก็คือเรื่องของคู่ เรื่องหุ้นส่วน คู่สัญญา คู่ครอง ต้องย้ำว่ามีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเรื่องคู่ เรื่องการงานที่ดีขึ้นแน่นอน เรื่องของการเงินยังมั่นคง แต่ต้องวางแผนการเงินให้รอบคอบ ส่วนเรื่องของสุขภาพไม่มีดวงดาวมารบกวน แต่ต้องระวังช่วงรอบต่อหรือช่วงผลัดเปลี่ยนของดวงดาว ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมต้องระวัง ทั้งเรื่องมีปากเสียงและสุขภาพเป็นพิเศษค่ะ ราศีเมษ ข่าวดีก็คือเป็นราศีที่ดาวมฤตยูย้ายออกแล้วในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พระราหูท่านจะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้เต็มที่ เน้นว่าเรื่องของการเงินจะเริ่มขยับเริ่มเดินหน้า ทั้งรายได้ประจำและจังหวะโชคลาภก็ส่งผลดีเข้ามาแล้ว ต้องย้ำว่าเรื่องงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่าออนไลน์ ยังคงเป็นงานที่ส่งผลดีจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ฝากนิดหน่อย ขอให้วางแผนเรื่องการเงินสมัย ราศีเมถุนสิ่งที่โดดเด่นมากนั่นก็คือเรื่องของการเงิน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเงินทองไหลมาเทมาเลยจริงๆค่ะ ดาวมฤตยูมีผลกับคุณน้อยมาก แต่ก็อย่าประมาท แต่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เงินที่ติดขัดที่รอคอยจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี อาจจะต้องรอช่วงกันยาถึงตุลาคมไปแล้ว ตอนนั้นเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสเรื่องโชคลาภ ความสำเร็จ และเรื่องการเงินที่ดีเข้ามาด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นเชิงของงานนั้น คุณยังเป็นราศีดวงการงานยังมีความมั่นคงที่ดี เพียงแต่ใครที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรในช่วงครึ่งปีแรก จะมาเริ่มครึ่งปีหลังอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะตัวช่วยไม่ได้มาก ต้องอาศัยฝีมือ ความสามารถด้วยตัวเอง เรื่องที่โดดเด่นอีกเรื่องก็คือเรื่องของครอบครัว เรื่องบ้าน เรื่องญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ ถือว่าจังหวะดวงดาวมันเหมือนกับว่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามา ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเลยทีเดียวค่ะ ราศีกรกฎครึ่งปีหลังนี้ดวงดาวเรื่องโชคลาภโดดเด่นมาก ได้อะไรมาแบบเซอร์ไพรส์ ถ้าจะให้ดีแบบเป๊ะๆ ขอให้สักประมาณปลายปี ช่วงตุลาคมไปแล้ว ชาวกรกฎเป็นราศีที่จะมีคำตอบที่ดีในเรื่องของโชคลาภหรือสิ่งที่ไม่คาดฝัน ส่วนเรื่องความรักต้องย้ำว่าอาจจะต้องใจเย็นๆนิดหนึ่ง เพราะว่ามีความวุ่นวายอย่างอื่นเข้ามา หรือคู่สัญญาก็ให้ระมัดระวังที่จะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการค่ะ ราศีสิงห์ช่วงครึ่งปีหลังเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนระบบเรื่องของการทำงานเข้ามา ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี คืองานที่คุณทำแล้วมันจะยากจะวุ่นวาย พอครึ่งปีหลังจะราบรื่นมากยิ่งขึ้น ช่วยทำให้ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ต้องย้ำว่าเป็นราศีที่เตรียมตัวเองให้พร้อม อาจจะมีความวุ่นวายหน่อยในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ดวงดาวมันเปลี่ยน แต่หลังจากนั้นความลงตัว ความสำเร็จ ความก้าวหน้าที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ข่าวดีอีกเรื่องคือเรื่องของสุขภาพ ความน่ากังวลใจลดน้อยลง ใครที่เจ็บป่วยอยู่อาจจะเจอหมอ เจอทางรักษา เจอยาที่ถูกกับโรคมากยิ่งขึ้น หรือคุณอาจจะเปลี่ยนการดูแลตัวเอง หันมาใส่ใจดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย ควบคุมอาหารการกิน ราศีกันมีข่าวดีเรื่องการเงิน เป็นราศีที่ดวงดี เพียงแต่ชีวิตอาจจะดูเรียบๆนิ่งๆไปนิดหน่อย ช่วงครึ่งปีหลังดวงดาวการเงินเริ่มที่จะพบกับทางออก จังหวะการเงินเดินหน้าต่อ มีโอกาสที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภก็ดี รายได้ก็ดี โดยเฉพาะที่ใครที่ทำธุรกิจหรือการค้าการขาย คุณจะมีโอกาสหาเงินได้เยอะ มีรายได้พิเศษ รายได้ประจำจะเข้ามามากยิ่งขึ้น ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีความมั่นคงด้านการเงินที่ดียิ่งขึ้นด้วย แต่ต้องเตือนเรื่องการงานที่ทำให้เกิดความไม่มั่นใจใดๆ มาย้ำอีกครั้งว่าราศีกันนั้นยังดวงดีอยู่ ดังนั้นอะไรที่คุณคิดและเริ่มในช่วงครึ่งปีหลัง ขอให้มั่นใจและลงมือทำ จะเป็นสิ่งที่ก้าวหน้า ส่วนเรื่องความรักยังคงดีอยู่ ยังคงเป็นช่วงเวลาแห่งการสละโสด ราศีตุล ข่าวดีก็คือ การย้ายราศีของดาวมฤตยูที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นการย้ายออกจากราศีตุลด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าก่อนหน้านี้พระราหูอยู่ แถมมฤตยูก็อยู่ ทำให้ดวงดาวของเราแรงไป พอเดือนกรกฎาคมไปแล้ว พระราหูทวีโชคยังอยู่ แต่มฤตยูย้ายออกไปแล้ว เปรียบเสมือนกับราศีที่ฟ้าเปิดเลย โดยเฉพาะเรื่องของการงานสดใส ใครที่เริ่มต้นงานใหม่ๆไว้จะได้ลงมือทำ ใครที่ติดขัดรอคำตอบอยู่ จะได้รับคำตอบและมีข่าวดีเข้ามา รวมถึงเรื่องการเงิน ประมาณตุลาคมไปแล้วจะมีการเงินที่โดดเด่นและโชค แต่ต้องฝากเตือนเรื่องของความรัก ต้องระวังให้ใช้เวลาและใช้สติให้มาก ราศีธนูช่วงครึ่งปีหลังถือว่ามีข่าวดีเข้ามาเรื่องของความท้าทาย ใครที่เบื่อกับชีวิต เซ็งกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วอยากเปิดโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลัง ลุยได้เลย เพราะจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา ทั้งเรื่องของการงาน ได้เริ่มต้นทำงานใหม่ ความรับผิดชอบใหม่ๆ หรือบางคนเป็นเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติม หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาการทำงาน ในเรื่องของความรักไม่ได้มีประเด็นอะไร ชาวราศีธนูยังเป็นราศีที่มีความมั่นคงในเรื่องของบ้าน ครอบครัว ญาติพี่น้อง ฝากเตือนเรื่องของการเงิน เพราะจังหวะดวงดาวต้องรอ อาจจะไม่ได้มาตามกำหนดเวลาเหมือนที่ผ่านมา ดูเรื่องสัญญาเอกสารให้ดี ใครที่จะลงทุนความเสี่ยงสูงก็ให้ใจเย็นๆไว้ ราศีมังกรดวงดาวเรื่องการเดินทางมาแรงมาก เป็นการเดินทางแล้วดี จะมีโอกาส มีโชค มีความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเข้ามา ธุรกิจเป็นการขนส่งจะมีผลดีต่อราศีมังกรเลยทีเดียว หรือการเรียนรู้เรื่องของต่างประเทศ หาความรู้ใหม่ๆ ก็จะสามารถเริ่มต้นช่วงครึ่งปีหลังได้เป็นอย่างดี การเจรจาติดต่อยังคงดีต่อเนื่องอย่างเช่นเคยแต่ต้องฝากเตือนเรื่องสุขภาพ อย่าลืมเอาใจใส่ดูแลตัวเอง ออกกำลังกายให้มากขึ้น ที่ต้องระวังมากที่สุดในช่วงครึ่งปีหลัง เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ อาการปวดทั้งหลาย เป็นจุดอ่อนที่เกิดขึ้น ราศีกุม ครึ่งปีหลังมีโอกาสที่ดีรออยู่อันดับแรกก็คือชื่อเสียง การได้รับการยอมรับในแวดวงการทำงาน สังคม ส่งผลทำให้เกิดการโปรโมทหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความก้าวหน้าเรื่องของการทำงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ฝากเรื่องของการเงิน จริงๆจังหวะการเงินมั่นคงแข็งแรงทั้งรายได้จัดเต็ม แต่ดวงครึ่งปีหลังความเร็วลดลง ดังนั้นหากต้องใช้เงินด่วน หมุนไม่เป็น เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมา แต่โดยรวมก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ราศีมีนเป็นราศีที่ดวงดีมากในรอบ สิบสอง ปีเลยแหละค่ะ หากใครที่ทำงานประจำไม่มีรายได้เสริม อย่างมากก็จะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง โปรโมท มีความก้าวหน้าเรื่องการงาน แต่หากใครที่มีหลากหลายอาชีพ ทำอาชีพเสริมด้วย ในครึ่งปีหลังนี้เป็นจังหวะที่ดีเลยล่ะค่ะ เพราะจะมีโอกาสใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ ทำให้เกิดงาน เกิดเงินทอง รายได้ใหม่ๆก็งอกเงยเข้ามาดังนั้นเรื่องการหาเงินไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แต่ต้องเตือนเรื่องของการเงินที่ราศีมีนมีรายจ่ายหนักมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ การเสริมดวงรับดาวมฤตยู ในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด หรือวันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม แถม เจ็ด ปี เป็นช่วงที่ดาวมฤตยูย้ายราศี เป็นวันที่สำคัญ สำหรับใครที่กำลังหาวิธีทำบุญเสริมดวงหากใครมองในมุมที่เป็นดวงดาวแห่งความตาย ก็แนะนำถ้าร่างกายของคุณพร้อม คือการบริจาคเลือด หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคโลงศพ อาจจะทำในเรื่องของโรงพยาบาลก็ได้ หรือดาวมฤตยูในทางแห่งการเปลี่ยนแปลง แห่งวิวัฒนาการ ก็ให้เริ่มเปลี่ยนที่ตัวเรา และให้ได้อานิสงส์ที่ดีก็คือ การงดเว้นบริโภคเนื้อสัตว์ กินเจ หรือมังสวิรัติก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยเสริมดวงได้ด้วยเช่นกัน สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม